โอ้ อะไรครับนี่ รถสไลด์บ่ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับ ไปเราตามไปดูรถสไลด์กันพี่น้อง โอ้นอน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 
เมาไหมเนี่ย
ไม่ใช่เมาบ่ โอ้รถขนรถครับ นี่ รถขนรถโอ้
โอ้ยโค้ง
<laughs> เอา อ่ะครับ วันนี้ เดินทางมาที่บ้านท่าม่วงครับ โอ้หัวลาก หัวลากมันทำอะไรเนี่ยหัวลาก อ้าว อ้าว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  อ๋อเนียงจ้อตัวจ้ะ รถสไลด์ อ่ะครับถึงแล้ว เดี๋ยวเราลงไปดูดีกว่า เต็มกล่องเลยลูกพี่ ครับผม โอ้วันนี้ทรายสวยมากเลยครับ เอาต่อต้อยรีบมาเด้อต่อต้อยเด้อ อยากวิ่งคู่อ่ะต่อต้อยอยากวิ่งคู่อ่ะ ทรายสวยมากครับวันนี้ เอาจัดไปเต็มกล่องครับ โอ้โซ่ขาดยังไม่ได้ใส่เลยพี่น้อง เดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า จัดไปเต็มกล่องครับ โอ้
เอาเดี๋ยวกูตัวนี้เลยวะ เอาเดี๋ยวนะตัวหน่อยเลย
โอ้ตักกี่ตันนี่พี่น้อง
มันเป็นว่าตัวนี้
ห้าตันบ่
กูแล้วคน มันจะหมดโตตัวใหญ่ตัวหน่อยแล้วไปลงถึงตอนเขาจะบอกเราหาโรงเรียน
โอเคครับผม นี่ครับ อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ